ใบดีคือเก่าเมื่อนี้ขพาพี่พระนองย่างมาเลาะเบิ่งหาเลาะซื้อเาอขากินพี่น้องเ,เอ,อง้ยโอ้โหว,ว่าซื้อมีน้ำกินซื้อเสื้อเขาไปกินยิ้มเข่าแล้วอ่าเลาะเบิ่งก่อนซื้อน้ำห่านเออแทมทางนี่แหละห่วยหอวยห่ยแค่นี้ว่าจะสันบาร์พ่น้อ ซื้อข่าเด้เอาสักหาพันเด้เสือเอาข่าสักหาพันหาพันอันเข่าสพันขึ้นมเด้อสิบก็ได้เพาไก่น้อยวะเมนูเ่าไก่น้อยโอเคข่าขาวแบบที่นี่มาข้นเขาไก่บ้านเขาะกเข่าอ่อนอันนี้ก็ซิงควงวะ ข้าวไก่น้อยต้องทำไปเขาเส้นข่วง,ข,งขีดแซ่บอยู่อ,อ,ยอ่อนมากเลยค่อยก็มาก,กินค่อยเขาแก่น้อยกินเปลือกแขาจะว่าเอ้าข้าวไก่น้อยฝากไปเกลี่ไก่เขาจะว่าสามคนอ่ <c oughs> ะไม่น้อยนี่เลยอุ้ยอ้ายน้อยมันมันเนี้ข้าวไก่น้อยเพียงขันันว่าเขาขายแห้งค้าวจะว่าเพีงแต่ว่าไปตลาดนี่น้องเด้อพอดีแล้วขี้นพอดีกิน ค่าโบจับต้องไหนเอาโบเน้นเอาอันนั้นเนาะเขาจะรบโบโบเน้นเอากำไรเน้นเอาลูกค้าขันก็เอากำไรกต่ว่าตื่นมาเ่เห็นหน้าน้องอยู่นี่เลยย้อนอย่างย้อนหลุดชืนใส่สูตรเวียดสูตรจีนเลยนะเอาความใจคือการพวกสิ่งเสื่อมอะไรกลมากกับมาสืออยู่นี่ก็ได้เด้วยน้ะเด้อะอ่าน ซื้อปิงแคมพ้างโปรโมทให้เด้อเอาเอาว่าจะไปพูดเอาว่าจะไปซื้ออยู่พูดบอคอยซื้อไปเข้าเพราะว่าของกิ่นนี่แหละเด็ของกินอยู่เด็ก็มีซื้อหรือเออซืมันไตไก่พูดเด้ยเพรกินนี่อ่าเราก็มี่โอ้เราไม่โสดใส่กััวเห็ดเอา เทพยางลก็แล้วไป3 0 0 0เอาละใช่ยังเอาพอเฮ็ดก็ได้เลยมีต่ําเดียวอยู่ดิเอาต ฟ้าใส่ป้ายสะเนี่ยเนี่ยหนต่ำแ่นันี่าใ่ตนเลวาใส่าเลงาสั้นทีสใส่กางเสั้นหกเมหกโอ้เออหกเมหกว่าสั้นพี่น้องมาไหมมือแรกเด้อเนี่ยมือแรกหนมาแวได้ อ่าน L อย่างก่อ LS อ่าน LS ติ่งเป็ดของกินมป็นแบมี้ลายอยางเพราะน้ำไม,สมส่ส้มใส่ไก่อันนี้นี่อ๋อน,น้ำไม่ส้มนี่มันสูตรเสี้ยงควางอะไรมันบอกเออค่ะสูตรเสี้ยง เออต้นตำรับเี่ยแั่นปีงีง้ปีง่ายแต่ว่าไม่มีเขามีอันหนึ่งป่าแล้วล่ซีมตำมะกุ้งพี่เราของกินเป็นกะมีหลายอยา่าง เป็นอาหารสูตรเสียงขวงพี่น้องอ,อ,อันนี้จะบบเมนเจวเสียงขวงเจ้จะบองอันนี้นี่มาเซ้งต่อห้านอันขายเมื่อกี้นี่วะเซ็งเอาวะ เอา,เอาต่ก่อนมันมีอยนะคนหนึ่งเดยมาเศร้าตอนเราขายแล้วเราเราเราเศร้าเดยบอกแม่เราขายเราก็ขายของกินซุกดีแหละเาแต่ว่าเราหัน บามือเปิดนะแม่นคันว่าเปิดทุกมือเนยข้นกับมั้กินดีอ่าเพราะว่าเล่ามันมือเปิดมือโบเปิดอยู่จังสีนะแต่ว่าค้นแถวนี้เนยเขากัมาซื้ออยู่แถวนี้เบอร์ละคันเ้าเปิดทุกมือนะแม่ แล่ลูกค้าก็เจ้ากระจอบดีอยู่ดอกแถวนี้เขาจะ,กะากำลังซื้อแล้วนี่เบ้แล้วอ้าพี่น้องไม่ไน้มากซื้อของกินมาซื้อต่ำม,มาซื้อขา่านาั่งคุยกันมไม่ขาดไม่ขาแต่ละงามพีน่น้องเลยไม่ขากแต่ไม่ดีคุยไปตรเบน นมุ่นบาทเป็นห้านคาราโอเกะห้าน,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 านของกินก็นมีอยู่ในห้างเพี่น้อง นลูกค้าประจำวะลูกค้าประจำตัวนี้นะ่ะเออลูกค้าประจำเลยเลยนะเอาละเด้อวพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เอาสำเนาสกอนเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่ ลำบายที่